วันนี้พาน้องอันมาตรวจสุขภาพค่ะ โอ้อายุเยอะแล้ว ก่อนที่จะทำประกัน ก่อนที่จะต่อพรบอะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้อง ตรวจสุขภาพก่อนนะคะ
การตรวจสภาพรถยนต์คืออะไร ทำไมต้องตรวจก่อนเสียภาษีประจำปี การตรวจสภาพรถก็คือการนำรถยนต์ที่ใช้งานอยู่ในชีวิตประจำวัน ไปเข้าสถานตรวจสภาพรถ หรือตรอ.ที่เปิดให้บริการทั่วประเทศค่ะ ซึ่งตรอ.ทุกแห่งต้องดำเนินงานตามมาตรฐานที่ทางกรมการขนส่งทางบกมีไว้อย่างเคร่งครัดนะคะ และมีใบอนุญาตการจัดตั้งเรียบร้อยค่ะ การตรวจสภาพรถจะเป็นการเช็คว่ามีตรงไหนที่เสียหาย ชำรุด หรือส่อแววทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือไม่ หากพบเจอต้องปรับเปลี่ยน ซ่อมแซมให้ดีขึ้น โดยทั่วไปจะทำการตรวจก่อนเสียภาษีค่ะ มีคำถามว่าทำไมต้องตรวจก่อนเสียภาษี นั่นก็เพราะว่าตามพระราชบัญญัติรถยนต์ พุทธศักราช 2522 ได้มีการระบุเอาไว้ว่า รถที่จะนำมาใช้ได้ หรือมีการจดทะเบียนตามที่กำหนดนั้น ต้องมีความมั่นคง แข็งแรง อุปกรณ์ ขนาด หรือลักษณะที่ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งาน ของผู้โดยสารรถคันนั้นๆ รวมถึงเพื่อนร่วมทาง คนเดินทางเท้า และสภาพแวดล้อมต่างๆด้วยค่ะ คำถามต่อมาก็คือ รถอายุกี่ปีต้องตรวจสภาพก่อนเสียภาษีประจำปี และการนับอายุรถจะนับกันอย่างไร คำตอบก็คือ โดยทั่วไปแล้วกำหนดไว้ที่ 7 ปีค่ะ โดยการนับจะเริ่มตั้งแต่วันที่จดทะเบียนครั้งแรก จนถึงวันที่สิ้นสุดอายุภาษีประจำปีค่ะ ยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะ เช่น ถ้ารถยนต์ของเราได้จดทะเบียนตั้งแต่ปี 2565 จะต้องมีการตรวจสภาพรถครั้งแรกในปี 2572 ค่ะ ซึ่งอายุของรถเราจะแบ่งออกได้ดังต่อไปนี้นะคะ อันที่ 1 รถจักรยานยนต์ที่มีอายุการใช้งานครบ 5 ปีขึ้นไป 2 ค่ะ รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 ที่นั่ง มีอายุใช้งานครบ 7 ปีขึ้นไป 3 ค่ะ รถยนต์นั่งส่วนบุคคลที่เกิน 7 ที่นั่ง มีอายุใช้งานครบ 7 ปีขึ้นไป 4 ค่ะ รถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลที่มีอายุการใช้งานครบ 7 ปีขึ้นไปค่ะ คำถามต่อมานะคะ ถามว่ารถติดแก๊สกับไม่ติดแก๊สตรวจสภาพต่างกันหรือไม่ คำตอบก็คือสำหรับคนที่มีรถติดแก๊สและไม่ติดแก๊ส ทั้งสองประเภทจะตรวจสภาพแตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งคนที่ติดตั้งรถยนต์แบบแก๊สต้องนำรถไปเข้าตรวจสภาพถังแก๊สกับสถานบริการที่ได้รับสิทธิ์ให้การตรวจสอบและทดสอบแล้วเท่านั้นนะคะ โดยกรมการขนส่งทางบกเป็นผู้อนุญาตค่ะ ตามหลักการตรวจสอบสภาพถังแก๊สจะมีข้อแตกต่างจากรถที่ไม่ติดตั้งถังแก๊ส 2 ประเภท นั่นก็คือข้อ 1 ตรวจสภาพถังแก๊สเมื่ออายุครบ 10 ปี เป็นการทดสอบตัวถังที่มีอายุมากกว่า 10 ปีค่ะ ตามหลักการพิจารณาเกี่ยวกับความสมบูรณ์ของอุปกรณ์ที่ติดตั้ง โดยตรวจสอบเพื่อทำการยืดอายุการใช้งานให้ได้ต่อไปอีก 5 ปีตามกฎหมายกำหนดค่ะ และข้อ 2 ตรวจสภาพถังแก๊สแบบประจำปี เป็นการตรวจแบบทดสอบและเช็คตามข้อต่อ ตามท่อและอุปกรณ์ถังแก๊สทั้งระบบค่ะ ดูว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานหรือไม่ ทั้งนี้ถังที่ตรวจสอบจะต้องมีอายุไม่เกิน 10 ปีค่ะ เพื่อสามารถออกเอกสารรับรองได้นะคะ คำถามต่อมาถามว่าการไปตรวจสภาพรถยนต์ต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้าง คำตอบก็คือต้องเตรียมเอกสารทะเบียนรถตัวจริงไปด้วยค่ะ แต่ก็มีข้อแม้นะคะสำหรับรถบางประเภท ที่แม้ว่าเราจะเตรียมเอกสารทะเบียนรถตัวจริงไปแล้วก็ตาม แต่ตรอ.ไม่สามารถตรวจสอบได้ ต้องไปดำเนินการเฉพาะที่สำนักงานขนส่งเท่านั้น ซึ่งได้แก่รถประเภทเหล่านี้นะคะ 1. รถที่มีปัญหาเกี่ยวกับการถูกโจรกรรม แล้วได้รับรถกลับคืนมา ประเภทที่ 2 ค่ะ รถที่มีการดัดแปลงสภาพที่ผิดไปจากหลักความเป็นจริงก่อนหน้านั้น ประเภทที่ 3 ค่ะ รถที่เจ้าของแจ้งไม่ใช้ชั่วคราว หรือไม่ใช้ตลอดไป รถประเภทที่ 4 ค่ะ คือรถที่ขาดการต่อภาษีเกินกว่า 1 ปี รถประเภทที่ 5 คือรถที่มีปัญหาเกี่ยวกับเลขตัวรถหรือเลขเครื่องค่ะ อีกคำถามหนึ่งนะคะ ถามว่าค่าตรวจสภาพรถยนต์มีกี่ราคา ตอบว่ามีทั้งสิ้น 3 ราคาค่ะ แบ่งออกเป็นดังต่อไปนี้นะคะ อันที่ 1 ค่ะ รถที่มีน้ำหนักรถเปล่ามากกว่า 1,600 กิโลกรัม จะอยู่ที่คันละ 250 บาท ประเภทที่ 2 ค่ะ รถที่มีน้ำหนักเปล่าเท่ากับหรือน้อยกว่า 1,600 กิโลกรัม จะอยู่ที่คันละ 150 บาทค่ะ ประเภทที่ 3 รถจักรยานยนต์จะอยู่ที่คันละ 60 บาทค่ะ คำถามต่อมาถามว่าหากตรวจไม่ผ่านตรอ.จะทำอย่างไร คำตอบก็คือเป็น2กรณีนะคะกรณีที่1คือกรณีที่ตรวจผ่านตรอ.ก็จะให้ใบที่รับรองว่ารถมีสภาพดีผ่านตามเกณฑ์ของกรมการขนส่งทางบก กรณีที่2คือถ้าตรวจไม่ผ่าน ทางตรอ.จะแจ้งถึงข้อบกพร่องบางอย่างอันเป็นสาเหตุที่ทำให้รถตรวจสภาพไม่ผ่านเพื่อนำไปแก้ไขแล้วกลับมาตรวจสภาพใหม่อีกครั้ง โดยจะต้องแก้ไขภายใน15วัน และเสียค่าตรวจใหม่ครึ่งเดียวของค่าบริการค่ะ แต่ถ้าเกิน15วันนะคะกลับมาตรวจสภาพใหม่อีกจะต้องเสียค่าบริการเต็มราคาหรือตามปกติค่ะ อีกคำถามหนึ่งถามว่าสถานที่ตรวจสภาพรถยนต์ต้องไปตรวจที่ไหน คำตอบก็คือการตรวจสภาพรถนั้นจะต้องเป็นสถานบริการตรอ.เท่านั้นนะคะซึ่งส่วนใหญ่เขามีอยู่ทั่วประเทศและบางจังหวัดบางอำเภอก็มีหลายๆที่นะคะซึ่งส่วนใหญ่เปิดให้บริการทุกวันไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการนะคะ ตอนนี้เราทราบแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมต้องมีการตรวจสภาพรถทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้างไปตรวจที่ไหนอะไรประมาณนี้นะคะก็คงเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่คุณรตีมาเล่าให้ฟังนะคะแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผู้ที่ใช้รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ควรจะไม่ลืมเลยนะคะก็คือการทำประกัน ประกันในที่นี้ก็ คือเราไม่ทราบนะคะว่าอนาคตหรือว่าการใช้รถใช้ถนนของพวกเราเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นหรือเปล่าถ้ามีเหตุเกิดขึ้นอย่างน้อยถ้ารถของเรามีประกันถ้ามีการซ่อมหรือมีการชดใช้อะไรต่างๆก็จะเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของเราได้ด้วยนะคะ สุดท้ายคุณรตีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและมาให้กำลังใจคุณรตีตลอดนะคะและคุณรตีก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีมีสาระมีประโยชน์กับหลายๆท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ตอนนี้คุณรตีขออนุญาตเอารถยนต์ของคุณรตีไปตรวจสภาพก่อนนะคะเพราะจะต้องไปต่อพรบเสียภาษีแล้วก็ทำประกันรถยนต์ค่ะ